สวัสดีครับผมครับจะเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้ช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามเป็นขวัญกำลังใจ อ่านะครับกันหน่อยนะครับผม บอกสะพานบุญกันนะครับวันนี้ก็มาเข้าเรื่องการเหมือนเดิมครับมาหาค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อโดยการจับ ดวงดาวสี่ดวงดาวให้แปลเปลี่ยนเป็นตัวเลขและแปลเปลี่ยนเป็นเงินแปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ มาพิสูจน์กับผมดูได้นะครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาครับผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้มีการจับคู่ให้เรียบร้อยนะครับดวงดาวดวงแรกนะครับดาวศุกร์นะครับดาวแห่งการเงินความรักนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งคือดาวเสาร์นะครับอ่านะครับตามต่อควบคู่กันมาคือดาวจันทร์เลขสองนะครับ มาต่อกันเลยนะครับมาดาวพฤหัสบดีก็คือเลขห้า นะครับ มีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการจับคู่มีการวางจับคู่สองตัวหรือสามตัวให้เรียบร้อยเลย แถมยังมีหลากหลายอาจารย์หลากหลายมีที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขแบบนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับช่องทางแรกแอดไลน์ส่วนตัวมาเลยครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งอีกช่องทางหนึ่งก็คือลิงก์ไลน์กลุ่มใต้คลิปนี้และเบอร์โทรนะครับ บอกมาจากศาสตร์ราหูพารวยนะครับมามาพิสูจน์กับผมดูได้นะครับว่าผมหากับข้าวให้ท่านแต่ละแต่ละวันแต่ละมื้อได้จริงไหมในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับแค่กดเข้าไปในเบอร์ในโทรศัพท์ก็สามารถที่จะหาค่ากับข้าวได้นะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องเสี่ยงโชคแบบทุ่มสุดตัวนะครับเอาแค่วันละนิดวันละหน่อยก็เพียงพอนะครับผม นะครับผม นะครับ ผมขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม